วิอาการหายใจไม่อิ่ม หายใจไม่อิ่มเกิดจากอะไรได้บ้าง มาฟังคำตอบกันเลยค่ะ อาการหายใจไม่อิ่มเกิดจาก 1. ภาวะทางเดินหายใจ เช่นโรคหอบหืด โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หลอดลมอักเสบ ปอดบวม 2. ภาวะหัวใจและหลอดเลือด เช่น หัวใจล้มเหลว โรคหลอดเลือดหัวใจ หัวใจเต้นผิดจังหวะ 3. โรคโลหิตจาง เซลล์เม็ดเลือดแดงไม่เพียงพอที่จะนำออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงเนื้อเยื่อ 4. มะเร็งปอด เนื้องอก หรือเนื้อร้ายที่ส่งผลกระทบต่อทางเดินหายใจ 5. วัณโรค ติดเชื้อจากไวรัสหรือแบคทีเรีย ทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการอาเจียนหายใจลำบาก 6. ความวิตกกังวล เครียด ตื่นตระหนก จนหายใจเร็วหรือหายใจไม่ออก 7. โรคอ้วน น้ำหนักเกินมาตรฐาน ซึ่งสามารถสร้างแรงกดต่อปอด ทำให้หายใจลำบากขึ้น 8. ปฏิกิริยาการแพ้ เช่น แพ้สารเคมีหรือสารอาหารต่างๆ จนกระทบต่อการเดินหายใจ 9. มลพิษทางอากาศ เช่น ควันพิษ สารเคมี ฝุ่น PM 2.5 ทำให้หายใจลำบากมากขึ้น รีบเช็คตัวเองด่วนว่ามีอาการหายใจไม่อิ่มหรือไม่ และรีบดูแลตัวเอง เชื่อพี่ปลานะคะ